สวัสดีค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีน เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆกำลังรออยู่ นั่นก็คือซองแดงนั่นเอง ซองอั่งเปาหรือว่าแต๊ะเอียนะคะ ว่าแต่ว่าทำไมถึงต้องให้ซองกันด้วย แล้วตกลงว่าต้องเรียกว่าอั่งเปาหรือว่าแต๊ะเอียกันแน่ อั่งเปามาจากภาษาจีนแต้จิ๋ว อั่งแปลว่าแดง เปาแปลว่าซอง รวมกันก็คือซองสีแดง เป็นซองที่เอาไว้ใส่เงินมอบให้กันในวันมงคลต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่ในวันตรุษจีนค่ะ นั่นแปลว่าอั่งเปาหมายถึงซองหรือภาชนะที่เราจะใส่เงินเพื่อนำไปอวยพรเท่านั้นค่ะ ส่วนคำว่าแต๊ะเอียก็หมายถึงเงินที่อยู่ในซองแดงหรือซองอั่งเปานั่นเองค่ะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยแต๊ะเอียมาจากคำว่าทับเอาไว้ที่เอว หรือของที่เอามาติดไว้ที่เอว ในสมัยก่อนเหรียญของประเทศจีนนะคะ ก็จะมีรูอยู่ตรงกลาง ผู้ใหญ่ก็จะเอาเชือกแดงค่ะ ร้อยเหรียญเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปผูกไว้ที่เอวเด็กเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็จะมอบให้ในวันตรุษจีนค่ะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือใส่เอาไว้ในถุง และเอาถุงเงินถุงทองเนี่ยไปทับไว้ที่หน้าท้องเด็กเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นการอวยพรให้อายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงค่ะ ปัจจุบันเงินส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบงก์เป็นธนบัตรนะคะ ไม่ได้เป็นเหรียญเหมือนสมัยก่อน คนก็เลยนิยมเอามาใส่ไว้ในซองอั่งเปาเพื่อมอบให้กันแทนค่ะ สรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ อั่งเปาเนี่ยเป็นแค่ซองสีแดงเท่านั้น เรียกว่าเป็นตัวประกอบค่ะ แต่ว่าพระเอกของเราก็คือแต๊ะเอีย แต๊ะเอียก็คือเงินที่อยู่ในซองสีแดงค่ะ ในปัจจุบันก็ใช้ได้ทั้งคำว่าอั่งเปาแล้วก็แต๊ะเอีย เพราะทุกคนก็เข้าใจตรงกันว่าหมายถึงการมอบซองให้นะคะสำหรับซองส่วนใหญ่ก็จะเป็นซองสีแดงค่ะ เพราะเป็นสีมงคลของชาวจีน แต่ว่าไม่ได้เคร่งนะคะว่าจะต้องเป็นสีแดงสีเดียวเท่านั้น เพราะได้ทั้งสีชมพู สีทอง หรือแม้กระทั่งลายการ์ตูนก็ได้ค่ะ ปรับตามยุคตามสมัยนะคะ เอาใจเด็กๆด้วย การให้อั่งเปาอย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่าเราสามารถให้ในวันมงคลต่างๆ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันตรุษจีน งานมงคลต่างๆ มีอะไรบ้างที่ใช้ซองอั่งเปาได้ เช่น งานแต่งงาน เปิดกิจการใหม่ เจ้านายมอบให้ลูกน้อง เป็นต้นค่ะ มันคืออีกวิธีการอวยพรให้โชคดี ร่ำรวย เป็นเงินขวัญเงินถุง เป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ ว่าแต่ว่าต้องใส่เงินเท่าไหร่นะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ตามที่ผู้ให้เนี่ยไม่เดือดร้อน ส่วนใหญ่ก็นิยมเป็นเลขคู่นะคะ ได้ตั้งแต่ 20 บาทไปจนถึงพันหมื่นแสนล้านได้เลย แล้วแต่ความร่ำรวยของผู้ให้ค่ะสำหรับธรรมเนียมการให้อั่งเปาในวันตรุษจีน โดยคนไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่นะคะ จะได้รับซองอั่งเปาเมื่อตอนที่ยังเป็นเด็กจนกระทั่งเรียนจบได้ทุกปี แต่พอเราเรียนจบทำงานแล้วเนี่ย มันถึงเวลาที่เราจะต้องเป็นผู้ให้แล้วค่ะ ก็ให้พ่อให้แม่นะคะป๊าป๊าหม่าม้าอากงอาม่า หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือ รวมไปถึงน้องๆหลานๆที่กำลังเรียนอยู่ด้วยค่ะ แต่บางครอบครัวนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนจบแล้ว ผู้ใหญ่ก็ยังให้อยู่ค่ะ เพราะว่าเราก็ยังเป็นเด็กในสายตาของเขา ซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ อั่งเปาตัวไกด์กันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ